มาแล้ว <laughs> You see?
Yeah.
You see?
Just, yeah.
อืม
Careful of that.
โอเค
Something that. No fish. No fish.
บ่ได้จับโต ตกปลาบ่ได้จักโตสู้ lady บ่ ได้
Oh, well, I had, I had one fish, but eaten.
เออ
I had one fish I caught, but half eaten.
เออ เออ
Something ate it, so no good.
อืมอันเพิ่นบ่ดึงปลาปลามากินเหยื่อแล้วนะติด เบ็ดติดปลาแล้วบัดนี้เพิ่นบ่ดึงขึ้นมาบัดนี้ปลาหมึกมากิน ไอ้น้องประจำเรือเขาว่า แกปลาติดเบ็ดแกแล้วแกไม่ดึงขึ้นปลาบึกมันก็เลยกินปลาบึกก็เลยกินมาซะนะปลาบึกกินปลาหมึกกินปลาหมึกปลาหมึกสายแหมที่มันมันขายาวๆอยู่อย่างเงี้ยน่ะ มันกินเหลือขึ้นมาเหลือน้อยเดียวปลาก็เลยเอาทิมสู่สู่ lady อัน China one one lady China good นะ and lady I don't know from
Yeah. I don't know from.
yeah um
She was very good. Very lucky.
mm
Very lucky.
lucky she lucky
Yes. Never fished before.
อ่า she have two
She caught two, three.
two three three อืม
She got three. She's never fished. First time fishing.
อืมพูดน่ะ
Ah,
ได้หลายได้ต้องว่าหลายตัว
uh, amateurs there.
อัน lady อัน China ก็ได้สามอันฝรั่งก็ได้สามพ่อใหญ่ซุมผู้ชายบ่ได้จักตัวแล้วก็ได้ซุมเด็กเรือซุมเด็กเรือได้ ได้หลายตัวอยู่ไปมื้อนี้ได้ปลาสิบกว่าตัวเขาก็มาเขาก็มาแล่แล่แล้วเขาก็ อันเฮ็ดกินเฮ็ดทอดสู่กิน อาหารบนเรือเรียบร้อยมื้อนี้อันหลายแฮงกินก็บ่เบิดยายบลก็กินบ่ได้กินได้แต่ผลไม้กับ อันต้มยำกุ้งน้อยเดียวทุกคนสิเข้าฝั่งแล้ว twenty minutes เนาะ twenty
Thought so, yeah.
อืมประมาณยี่สิบนาทีก็ถึงฝั่งแล้วทุกคนอยู่พูนอะพระจะวัดป่าใหญ่ตั้งเสด็จสวยงามมากคุณคันนั้นคันนั้นน้ำกรดมีอีกแล้วคุณมันขึ้นไปเทิงๆมื้อเช้าขึ้นไปเทิงพุ่นแล้วมื้อเช้าขึ้นไปเทิงๆพุ่นแล้วนี่อยู่หัวเรือเรือมื้ออื่นก็ไปเกาะสิมิลันแต่เช้าอีกทุกคนเมื่อยแล้วบัดนี้อ่าธงไทยปลิวแวะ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 ธงไทยปลิวแวะแวะอยู่โอ้ยยายบลไปเห็นเขาก็สวยเขาก็สวยนะเมงมันแดดร้อนเข้าห้องกันเนาะโอ้ อืม ร้อนจูบตะกันเลย ร้อนหอมแก้มตะกันเลย นอนอยู่ข้างในหัวกระตื้นได้นี่ นอนอยู่ในเรือหัวกระตื้น มันเย็นอยู่ในหันเย็น ลมโชยเข้าไปพัดลมก็ก็มีแอร์ก็มี พรุ่งนี้เราก็ไปต่อกันทุกคนจะขึ้นฝั่งแล้ว I go inside นะลิง hot
Hmm?
Go inside hot Bye bye.
Okay. Bye. Bye bye.
<laughs> Bye bye. ยายบลฮ้อน เข้าไปข้างในกันทุกคน สีฮอดแล้วล่ะสีฮอดบ้านแล้วสีฮอดฝั่งแล้ว บ้านแล้ว ใกล้จะขึ้นฝั่งแล้ว อันนั้น อันนั้นเขาเซาเป็นครอบครัวเลยนั่นน่ะเลี้ยใบนั่น คนเห็นบ่ เช่าเป็นครอบครัวเลยนะ เรือเช่าแบบส่วนตัว เห็นบ่ทุกคน เรือเช่าแบบส่วนตัว บีบแตรใส่กันแล้ว บีบแตรใส่กันแล้วเห็น นะ บีบแตรใส่กันแล้วเป๊ะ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 ก็นะหูจักกันได้นะ แล้วบริษัทเดียวกันบู๊พุ่นอ่ะบีบแตรใส่กันนะ <laughs> มันฮ้อนข้างนอก ฮ้อนก็อาจจะพูดแต่ว่าฮ้อนมันก็บ่นั่นปานใดดอกว่ามัน ก็รู้จักกันเขาบีบแตรใส่กันเป๊ะๆไปจอดท่าเดียวกันนั่นแหละ ผลไม้บ้านในเบิดจาน แปดคนนึงเนาะ กินบางนัดเจ็ดแถวเลย ญี่ปุ่นนอนนอนยาวอยู่นี่เลยโซฟานุ่มๆเย็นเย็นรับเลย เมาเรือสามคน ฝรั่งผัว ผัวแม่มนั่นรอรอ เมา เฮ็ดหยังบ่ได้ตกปลาบ่ได้กินข้าวบ่ได้ แล้วก็อัน ผัวอัน จีนนี่ผู้หนึ่ง ลุกบ่ขึ้น หัวพับหัวแพบแต่มาจนเท่าปานนี้บางอ่ะนั่น แล้วก็ลูกกองแกง เตรียมตัวสิลงเรือตัวบัด เตรียมตัวสิกลับบ้านตัวบัด แต่ว่าเมียเก่งเมียตกปลาได้หลายก็ กินหลายๆปวดฉี่ปวดเยี่ยวกับห้องน้ำก็มีคนสบายสบาย มองฉี่มองเยี่ยวก็มีสบายสบาย พื้นกับ ก็ร้อนดี ต้องเตรียมตัวเก็บของที่ของมันพี่น้องสิเขาสิเขาฟังแล้ว